ณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิ ไอ้เท้งเอาตายแน่ ผมรักประชาชน ถ้าคุณรักประชาชน เราเป็นเพื่อนกัน ณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิเป็นนักการเมืองและนักธุรกิจชาวไทย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคประชาชน ซึ่งมีจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมากที่สุด ในกลุ่มพรรคการเมือง ที่ไม่มีสมาชิกดำรงตำแหน่งในฝ่ายรัฐบาล อดีตรองเลขาธิการฝ่ายพัฒนาระบบข้อมูลและดิจิทัลของพรรคก้าวไกล และอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานคร ประวัติ ณัฐพงษ์เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ชื่อเล่นเท้ง เป็นบุตรชายคนที่สี่ของสุชาติ เรืองปัญญาวุฒิ กรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทชนันทรดีเวล็อปเมนต์กรุ๊ปจำกัด ประกอบธุรกิจด้านพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ และประธานกรรมการบริษัทเรืองปัญญาเคหการ จำกัด ณัฐพงษ์สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนทวีธาภิเษก และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ จากคณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ก่อนทำงานการเมืองณัฐพงษ์เคยเป็นผู้บริหารบริษัท Absolute Management Solution จำกัด งานการเมือง ณัฐพงษ์ได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบห้า ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานคร เขตเลือกตั้งที่ ยี่สิบแปด จากพรรคอนาคตใหม่ ต่อมาเมื่อพรรคอนาคตใหม่ ถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคจากคดียุบพรรคการเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณัฐพงษ์ได้ย้ายมาสังกัดพรรคก้าวไกล ขณะดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรณัฐพงษ์ได้ดำรงตำแหน่งกรรมาธิการงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการเลือกตั้งทั่วไปพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณัฐพงษ์ได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมาธิการการศึกษาจัดทำและติดตามงบประมาณสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบหก ภายหลังพรรคก้าวไกลถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคอีกครั้งจากคดียุบพรรคการเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณัฐพงษ์ได้ย้ายมาสังกัดพรรคประชาชนตั้งแต่วันที่ เก้า สิงหาคม และดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรค และเนื่องจากพรรคประชาชนมีจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมากที่สุด ในกลุ่มพรรคการเมือง ที่ไม่มีสมาชิกดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี ประธานสภาผู้แทนราษฎร และรองประธานสภาผู้แทนราษฎร ทำให้ภายหลังการเสร็จสิ้นการแถลงนโยบายของคณะรัฐมนตรีไทยคณะที่ หกสิบสี่ ณัฐพงษ์จึงเป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรไปโดยปริยาย และมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน โดยประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม และณัฐพงษ์ได้เข้ารับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งในวันเดียวกัน โดยเขาเป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรไทย ที่มีอายุน้อยที่สุดเมื่อเข้าดำรงตำแหน่ง ที่อายุ สามสิบเจ็ด ปี หนึ่งร้อยสามสิบ วัน ทำลายสถิติเดิมของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีต หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่รับตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านครั้งแรก ในอายุ สี่สิบ ปี สองร้อยหกสิบสี่ วัน ถ้าเรื่องนี้หลุดไปถึงสสเท้งเมื่อไหร่ ไอ้เท้งมันล่อหนักแน่ ไอ้เท้งมันเอาตายแน่ คำกล่าวพาดพิงถึงณัฐพงษ์ ซึ่งทำหน้าที่ประธานคณะกรรมาธิการการศึกษาจัดทำและติดตามงบประมาณในขณะนั้น จบแล้วครับ ถ้าชอบก็ติดตามตอนต่อไป ขอได้รับความขอบคุณจาก คนของประชาชน โดย A Man Called Too นายตู่วณิพกออนไลน์ สวัสดีครับ